ครับสวัสดีคนดูสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สวัสดีสังคม สวัสดี <laughs> มาถึงก็สวัสดีเลยโหนอบน้อมเป็นคนนอบน้อมนะครับ ก็วันนี้ วันที่หกกรกฎาคมหกกรกฎาคมไม่มีอะไรหรอกพูดอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย <laughs> ฮะเหมือนเดิมเว้ยร้านค้า โอ้โห ออกเกมอีกรอบ ออกเกม <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆนะแม่งโอ้ยผมขี้เกียจจะรอแล้วอะท่านผู้ชมคือเขาไม่มาให้ผมจริงๆนะครับ skin ที่ผมอยากจะได้ ลืมว่าผมมี skin เชี่ยนี่อยู่ด้วยเกออสผมลืมจริงๆนะว่าผมเคยซื้อมา ซื้อมานานชิบหายจนลืมอ่ะ คิดดูดิ แบบ ไม่รู้ว่ากูมีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นกันนะครับ ผมตั้งชื่อให้ ให้ไอ้เฮียนี่ว่าเศษเหล็กนะมันคือเศษ <laughs> มันคือเศษเหล็กนะท่านผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะไปเว้ยเหมือนเดิม
A few moments later.
มาเว้ย เออ
Hello, hello.
เออเหรอเออ
Hello.
Hello, team.
Okay, hello.
บอกเสียงกันไอ้ เหี้ย
Oh my god, it's so loud.
No loud, no loud. Lola, where are you? Yes, sir.
อ๋อมึงจะก็ตะโกนทำ พ่อ
Cypher, Cypher, wake up. Cypher.
Say đâu? Say about wake up bit.
Wake up, baby.
You guys playing on Lotus, right?
Yeah. Text, text bye.
Bro. Yo, chill.
Hi, baby. Go sexy.
Yeah.
ว้าว
Nice shot, bro.
ไปปล่อยควายไปมาครับยัดมาครับปุ๊บ
Hello. Can show, can show.
Yeah, of course low.
Nice, nice.
One enemy remaining.
Make you, make you.
Care flank, care flank.
Bro.
ที่อะไรอีที่อะไร
Wow.
ไม่ยิงอะไร
Get karma.
สวยดี
Hundred, hundred. <coughs>
Bro.
Spike down A. Last player standing.
อ้า ลืมดู
One enemy remaining.
โอ้ยนะนะอุ้ยอุ้ยโอ้โหอ่ะเสล็กกูมาแล้วท่านผู้ชมถือเสล็ก
Low, low, low.
Right now, one twenty.
โอ้โหทีมไม่กู
Heads up.
ชื่อเพื่อนเราตายหมดเลยนะท่านผู้ชม
Wait, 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 wait.
โอ้
Spike down, attacker spawn.
One enemy remaining.
โอ้สวย เจ็บแม่ไม่มีเลือดโอ้ย
Last B, last. Oh.
มีเว้ยเพื่อน
Nice, nice.
สวยเลยไม่ใช่ตัวตัวตัวคนไปละเอาเจ็ดไม่เอาเจ็ดเจ็ดอย่าเจ็ดเจ็ด
One enemy remaining.
เจ็ด
Nice shit, good shit. Wait, don't show, don't show.
One more, one more, one more.
Don't show. Nice oh, nice oh.
โอ้
Nice, nice.
I'm running, I'm running.
โอ้ my god man ที่มันการไซส์ดุจัดเลยอะอุ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
You can do it.
ชิบหาย
No!
Why we lose?
Meow, meow, meow.
อ่ะมาดิมาดิโลโลละยี่เฮียละยี่ละยี่โอเมนสวยมันตายครับโอ้ยสวยไหมสวยไหมสวยไหม
Sage last B, right?
เออ
Go say, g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 o say.
Nice, nice, nice.
เฮ้ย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 เบาเบา
One enemy remaining.
สวยดิเออ
Care back side, guys.
มาใครมาใคร
Ceiling or flank?
One enemy remaining.
อุ้ยเย็ดแม่นาเด้งโอ้โหเฮียหน้าเด้งนะเมื่อกี้เอออย่างนี้เลย
A.
Nice job, guy. Flank. Flank, flank.
ลอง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 
Oh,
โอ้ my god man หันไม่ทันอุ้ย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 ไอ้บ้าไอ้บ้า
oh my god.
ที่ผมหันไม่ทันเมื่อกี้
Hey, go, I go, I can go. Hey, go, I go, I go.
Yo, sit, close. What the fuck?
ไปดิไปไหนที่นำดิ โล
Jumping ceiling.
Last player standing.
อื้อหืองุนงิดว่ะเอ้า
Spike down B. Last player standing.
มา
Stealing sight.
I have one of these.
Yo, is Jet still in here, bro? Still.
Don't say yet. Fuck.
One garage.
I got I got.
What the fuck ปะปะ
One enemy remaining.
สวย มามาไวไวไว
Last player standing.
ไวเอ
Have have have.
อ
Okay.
Sova, Sova, you don't have to buy armor, Sova.
<laughs>
No!
Out of my way.
เออ เสกเสกไม่ได้เล่นแล้ว
Ulti, Sova, you can ulti.
<laughs>
They're gonna leave, bro.
ไวไวไว
One enemy remaining.
แล้ว เอาเอาดูโอ้ยสวยเฮ้ยแม่งเซเล็กแม่งได้เรื่องไหวที่นี่แม่งใช้เนี่ยเซเล็กแต่ว่าไงงั้นนะ
Go go see see see.
Spike planted.
No peeking.
Last player standing.
โอ้ โอ้โน
Solo solo.
สุดละสุดละโกกาลาดแต่กูไปโกตลาดเลยกู
Spike planted.
โอ้โหแม่งโคตรโลเลย
Last player standing.
เออโอ้โหไม่น่ายิงแล้วโอ้โห
Spike planted. Last player standing.
Die.
You will not kill my ally. Spike planted.
My ult is ready. Blocking sight. No peeking.
โอ๊ย
Nowhere to run! Here,
Last player standing.
Back like I never left.
Last player standing. Attackers win.
Fucking dog shit nigga duelist. Fuck.
ผมสงสารด้วยลิศนะครับท่านผู้ชม ได้ลิศโดนด่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แพ้ไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับว่า มีโอกาสให้เล่นได้ตลอดนะ ก็ <sighs> เหนื่อยนะเป็นเกมที่เหนื่อยไอ้เหี้ยกู <laughs> ทีมแม่งด่ากันมันชิบหายนะครับก็เอาวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Like กด subscribe ให้กันด้วยนะ โอเคป่ะ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ